สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องกะห่างหายกันไปนานเนาะพี่น้องบ่าวโอลิ Channel ก็ได้ห่างหายกันไปนานประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนี่แหละกับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาออกงานกับทีมงานเพิ่นก็คือมีบ่าวไซบ่าวแอนี่แหละพี่น้องทีมงานเฮารวมตัวกันไหมเพราะฉะนั้นต่างคนต่างขาเวียกหรือข่อยขาเวียกผู้เดียวบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เจ้าและบ่าวโอครับเรียกผู้เดียว
อ่ะมื้อนี้ก็เข้ามาบ้านบ่าวไซเองก็คือบ้านโคกป่าวาย มา
บ้านโคกใหญ่มื้อ
แม่นบ่บ้านโคกใหญ่เนาะ
แม่นบ้านโคกใหญ่อ่า
มาหาน้องน้ำเพชรน้องน้ำเพชรที่ว่าบ่าวไซกำลังดำเนินการสร้างเฮือนสร้างซ่านให้ก็เดี๋ยวสิสอบถามบ่าวไซก่อนว่าน้องน้ำเพชรนี่มันเป็นเพิ่นน่ะเป็นไผที่จะสร้างเฮือนสร้างซ่านให้นี้บ่าวเล็กก็ยังบ่ได้เคยมาจักเทื่อมาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยก็ยังขาดเหลือหยังแน่ก็สิถามบ่าวไซก่อนผู้เป็นเจ้าของเคสเนาะบ่าวไซบ่นี่
แม่น
อ่าเป็นเจ้าของเคสบ่เจ้า
โอ้ก็สิว่าได้จักสิว่าแนวใดเนาะข้อยก็เป็นแบบก็สิเว้าก็เป็นสะพานบุญให้พระอาจารย์เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็มีหลายคนเข้ามาช่วยแล้วล่ะ
แม่นบ่
แต่ว่าเรื่องเฮ็ดเรือนนี่เป็นของข้อยเอง
เออพระจะพระอาจารย์ทางฝั่งไทยบ่
แม่นพระอาจารย์พระอาจารย์ทองจากอุดรเนาะจากฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าอยากเฮ็ดเรือนให้น้องน้ำเพิ่นว่าเห็นน้องน้ำเพิ่นเรือนเพิ่นน่ะทรุดโทรมแรงตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าโอ้บ่ได้มาเบิ่งเนาะตอนทันได้มา
แม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นม้างบ่
เดี๋ยวนี้น่ะม้างแล้วม้างแล้วเมื่อวานนี้นี่นะสร้างมันก็เลยมากึ่งเฮ็ดอ่าสิเฮ็ดเสาอิหยังเขาเอิ้นน่ะ
สิเทเสาบ่
เทปู อ่าเทพื้นแล้วก็ห้องตีนเสานะ
เออ
มื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นก็คันว่าหามื้องามคือสิเป็นมื้อฮื้อมื้อวันพุธ
เพิ่นสิ
เพิ่นสิเอาเสาขึ้น
โอ้สิเอาเสาขึ้น
เพราะว่ามื้ออื่นนี่ทางพ่อบ่าวไซก็บ่อยากให้เอาขึ้น เพราะว่าเป็นมื้อที่บ่บ่ดีบ่งามปานใดเพิ่นว่า
อืมก็คืออันน้องน้ำนี่แล้วเรื่องราวเป็นจะได้แหละแล้วอยู่กับไผ
น้องน้ำนี่ก็เพิ่นก็คันสิเว้าเรื่องความทุกข์ความยากก็เป็นครอบครัวหนึ่งในบ้านโคกที่ว่าทุกข์ยากขาดเขินที่สุดนะแต่บัดนี้เพิ่นก็เป็นเพิ่นอยู่กับยายเพิ่นแล้วก็กับพ่อกับแม่พ่อกับแม่เพิ่นก็อยู่นำกัน แต่ว่าหากินหาหยังก็บ่พอสิได้หั้นนะแล้วก็ส่วนยายเพิ่นก็คือแม่ตู้แม่ตู้แวนตู้แวนเพิ่นก็เคยมีผัวมาก่อนแต่ว่าเพิ่นเสียไปแล้ว เพิ่นก็อาศัยอยู่นำลูกเพิ่นอ่ากับนำหลานน้องน้ำนี่เป็นน้องหลานเป็นหลานของแม่ตู้แวนน้องน้ำนี่
เออ โดยโดย
แต่ว่าเพิ่นก็อาตอนนี้เพิ่นก็ปลุกตูบอยู่หั่น
อืม
<laughs> อยู่ข้างเฮือนหลังนี่แหละ เพราะว่าขอเพิ่นอยู่ก่อนอาศัยก่อนสามเฮือนแล้ว
ไม่ใช่ตุ
อยู่ข้างๆนี่ว่าโอ้
อ๋อโอเคโอเคไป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 เบิ่ง
ไป
นี่จะเป็นบริเวณนั่นเด้อพี่น้องบริเวณที่ว่าเพิ่นจะสร้างบ้าน แต่ก่อนบ้านเก่าเพิ่นอยู่นี่บ่
แม่นอยู่บ่อนนี่เลย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นขั้นไหลขึ้นเฮือนเพิ่นพื้นที่ก็บ่ห้ลายบ่โอ้ย
โอ โดยโดยก็คือห้องน้ำนี่ดิเป็นห้องน้ำเพิ่นบ่
เพราะว่า แม่นห้องน้ำเพิ่นเอง
อ๋อโดยโดย
เป็นทางผู้ใหญ่ทางสาวนวลเพิ่น เพราะว่า
โอ้นี่ก็เป็นเสาเนาะ
แม่นอันนี้เสาเสาต่อขึ้นชั้นสองตัวนี้เสาไม้
โอ้ทีมงานสร้างใน บ้านเดียวกันบ่
แม่นบ้านเดียวเบิดบ้านเดียวกันเบิด
โอ้ขยันขันแข็งเท่เด้เนาะถึงมากว่าไดเด้นี่ ทีมงานสร้างนี่ถึงมากหันบ่เด้นี่ทางนี้ จะได้
สบายดีโบสบายดี
อ่าสบายดี
บ่เอกปิดอันหน้ากากเนาะมื้อนี้
ไปยันดำแล้วบ่
ฝุ่นเด้โบ
มันบ่ฝุ่นเนาะ ไปไปเบิ่งนะเจ้ามาจากเทื่อแล้ว
บ่เคยมาครั้งแรกนะ
เออน้องแว
มาเบิ่งบ่โอนี่ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่เพิ่นมากลงมา
เอ้ยโมเมนต์นะ
ไม้เฮือนดาวน่ะบ่ได้เป็นแต่เอาบันไดหรอกไม้ที่ได้
โอ้นี่ นี่ว่าไม่มีแต่ไม้กลมไม้ดอกไม้หยังแต่โดนแล้ว
แม่นต่อกันคือนะ
บันไดก็ได้เสริมเนาะ
แม่น
ก็คือเพิ่นสิเฮ็ดให้ใหม่
แล้วก็ยังมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
อยู่ไส
อ่าเราซื้อข้าวไว้ยาเราอยู่กับ
อยู่ไสล่ะ
แม่ยายสองคนอยู่กับแม่เราสองคน
บ้านนี้บ่
อยู่บ้านนี่แหละมีสองครอบครัวนะที่ทุกข์ยากนำบ้านโคกนี่
อื มครอบครัวนั้นมีคนช่วยหรือบ่
มี ทางนั้นบ่มีหยังทางนั้น เดี๋ยวว่าเดี๋ยวบ่ใส่สิพาไปคือกันนะก็ได้
เอ้ามื้อนี้
ยังบ่ฮู้
หาเนาะแม่
นี่ก็ แม่น
เพิ่นอยู่กันห้าคนหกคนนี่บ่
มีไล่ทั้งพ่อน้องน้ำก็หกแต่ว่าพ่อน้องน้ำตอนนี้คือจะเป็นไปหากินแม่นบ่
เออเพิ่นเก็บเครื่องลงมาไว้พี่เฮือนญาติพี่น้องอ่ะสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
อุ้ย ใช้น้องน้ำคนนี้บ่
โดยโดย
ไปโรงเรียนอยู่น้องน้ำ
อ๋อ โอ้โอเค จักปีแล้วน้องน้ำนี่ สิบสามแล้ว
โดยสิบสามปี
ไปสิพาไป
เข้าเฮียนบ่ได้เลยล่ะ
เรียนปสอง
โอ้สิบสามกำลังเฮียนปสองเนาะ
โดย ว่างช่วงหันเพิ่นบ่ได้เข้าเลยเพิ่นนั่นแขนเพิ่นหักบ่ค่ะ
โดยโดย
แขนเพิ่นหักแล้วก็เลยโจ้เพิ่นย่าเฮียนก่อนว่ะ
นี่เป็นแม่ตู้แม่ตู้
โดยนี่มันตู้แม่ของขน้อยแหละ
แม่เจ้าบ่
โดย
โอ้ เอ้ยมีลูกสามคนบ่
โดยสามคนนี่แหละ
ผู้นี้ผู้ใหญ่เนาะ
โดย
โอ้โดยโดย ก็ก็คือตอนนี้ก็ทางบ่อไซเพิ่นสิเพิ่นว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติให้บ่
โดยบ่ใส่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่าผู้ใหญ่ทั้งเพิ่นช่วยมา
อืม อ๋อโดยโดยเพิ่นสิซอยเฮ็ดเฮือนให้
โดยเพิ่นสิช่วยเฮ็ดเฮือนให้
ก็เลย ม้างเฮือนล่ะมาปลุกกระต๊อบอยู่นี้
มาอันขออยู่กระเทิบเพิ่นนี่แหละมาขออยู่น้ำเพิ่น
ปุกขอชนเพิ่น
อ๋อเพิ่นปลุกไว้แล้วบ่นี่
ก่อน แม่นแหละเพิ่นปลุกไว้แล้วมาขออยู่น้ำเพิ่น
เพิ่นปุกไว้เลยมาขออยู่เพิ่นมาขออยู่ขอนอนฉับแล้ว
อ๋อ ขออยู่ขอนอนเนาะ
อืม
โดยขอนอนขอเซาเพิ่นก่อนน่ะ
เอาก้น
อืม
หากขอบนอื่นก็บ่ได้อยู่อยู่นี่เพิ่นนอนเพิ่นปลุกเฮือนอยู่หน้าแล้วเพิ่นก็เลยให้มาอยู่นี่ก่อนเพิ่นว่า
โดยโดยโดยสามเพื่อนสามชาติเท่าแล้วเนาะ
โดยสามเฮือนเพิ่นปลุกให้แล้วอะ
ตอนนี้อยู่กันอันหกคนบ่
โดยอยู่หกคนนี่แหละ
เพิ่นเฮ็ด พ่อน้องเพิ่นเด้เพิ่น
พ่อน้องเพิ่นเป็นแม่ไข่มดส้ม
ไข่มดแดงนะบ่
โดยไข่มดแดง
อ๋อ โดยโดย
โดย
เอื้อยอันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดมันบ่มีไร่มีนาเฮ็ดนี่แหละ
บ่มีบ่จ๊ะ
โดยบ่มี
เออเพิ่นบ่มีไร่มีนาเฮ็ด
โดยให้หน้าตะกร้าก็บ่มี
มันมีไม่ได้เฮ็ดเลย ขอกิน
บางเทื่อก็ขอกินน้ำเพิ่นคำ
โดย
ขอกินน้ำบ้านน้ำเมืองกับขอพระท่านไปลงคอ
บ่ทุกบ่ทันอะไรนะคำมา หาเงินได้แล้วก็
ตกขบาทนักคอไปแล้วอยู่วัด
ก็มาหาเงินได้ก็ซื้อมากินน้ำ
แม่ตู้แว่นบ่
โดยตัวเวน
โอ้ขออนุญาตขอโทษเด้อแม่ตู้
อืม
ตาแม่ตู้เป็น
ไข่ออกไม้ตะกี้
เป็นหยัง อ๋อแต่กี้เป็นไข้
ใจยังน้อยอืมเป็นไข่ละออกไม้ ออกไม้เลย มันแบบว่ามันดูนออกทำมาจากออกนะ มันดูนออกกับเพิ่นเอาไปห้องหมอ
อ๋อ
แต่พ่อใจแม่ยังพุ่น
โอ้ตะกี้บ่
ไปห้องหมอแล เพิ่นเอาออก ก็หมอเอาออกแล้วมันจะเป็นเบิดช่อง
เออก็เลยเหลือข้างหนึ่งบ่
จังไรเอาออก อืมยังเบื้องนึงบาทนี่
โดยโดยโดย
ไปที่แล้ว
โดย
อืมก็เป็นครอบครัวหนึ่งเนาะถ้าเจ้ากับที่
โดย
ขาดทุกข์ยากขาดเคินในบ้านโคกเนาะ
โดยทุกอย่างแหละให้หน้าตะกร้ากับบ่มีน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่น
คือแล้วก็บ้านว่ามีเฮือนนี่แหละนาตะกร้าก็มีนะ
บางเทื่อก็บางมื้อ
โดย
ก็พากันไปมื้อคือมื้อนี้ก็ไปดำนาก็ คือมื้อนี้ก็เอาข้าวมื้อใหม่มาก็เอาเงินซื้อหมกพริก
ยามให้ยามนายัง
อ๋
จ้างบ้านเอา
ปลาแดกแป้งนัว
อ
มันมีทุกที่แล้ว
เปลี่ยนเอาเปลี่ยนมือเอา
โดยโดยโดย ก็คืออาชีพหลักๆนี่เฮ็ดหยังแต่นั้น
ก็
หรือว่ารับจ้างทั่วไปเลย
รับจ้างทั่วไปนี่แหละ
เออ
มีไผจ้างก็ไป
มีใครจ้างก็ไป
น้องน้ำนี่เพิ่นก็กำลังเข้าโรงเรียนเนาะ
มีใครจ้างแล้ว
โดยเพิ่นกำลังเข้าโรงเรียน
แต่ก่อนเพิ่นคือบ่เข้าตั้งแต่ยังน้อยอะ
แต่ก่อนนั้นเพิ่นอยู่น้ำพ่อเพิ่นอยู่อันบ้านพีนพุ่น
อ๋อ
แต่ก่อนน่ะ
อืมชิบเลย
อันนี้ก็อันนี้ลูกผัวเก่าอันนี้นะ
ที่กับเขา เขาดูแบบว่าอัน
โดยโดย
อันนี้ลูกผัวใหม่อันนี้นะ
นั่นเลย
โดยโดย ก็คือแต่ก่อนเพิ่นอยู่น้ำพ่อเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
โดยแต่ก่อนเพิ่นอยู่น้ำพ่อเพิ่น
อืม
แม่มาแล้วบัดนี้แหละเพิ่นมาอยู่น้ำแม่
โดยโดย
อยู่พุ่นกับ คือสิเว้าเนี่ยพ่อก็บ่เป็นขู่เป็นคนมีแต่ขาแต่ตี ก็เลยอยู่ทางไผทางมันว่ะ
โดยแต่ ว่าง่ายพ่อ เว้าง่ายๆก็ บ่คักบันไดว่าซั่นซะ
โดย
โอ้ ก็เลยเอามาอยู่นำบ่บัดนี้
โดยก็เลยเอามาอยู่น้ำ
แต่ก่อนเพิ่นอยู่ทั้งสองคนบ่อยู่นำพ่อ
เพิ่นอยู่น้ำพ่อเบิดสองคน
โดยโดย เว้าเรื่องเฮือนเรื่อง
ตะกี้ก็ขน่อยก็ไปหาเงินพุ่นแหละไปหาเงิน
โดย กรุงเทพบ่
บ่ไปแถวเวียงเฮานี่แหละไปเฮ็ดเวียง
นะไปแถว
อ๋อ เป็นจะได้อันเรื่องเฮือนเรื่องซานนี่เครื่องของอหย่างพอเบิดแล้วบ่
ก็เพิ่นว่ายังบ่พอแล้วเพิ่นว่าคันมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยก็
อืม
แล้วมีผู้ช่วยก็ดีคือกันเพิ่นว่า
เออ โดยโดยก็คือยังขาดก็ตามบาไซเราบอกพี่น้องก็
โดย
ยังขาดอยู่ ไม้ฝาเนาะไม้เส้นแล้วก็
โดย
ปองเอี้ยมปองเอี้ยมก็คือวงกบนั่นแหละพี่น้องวงกบบานประตู
โดย โดย เนี่ย
เออ กินข้าวแล้วบ่เนี่ยพากันกินข้าวแล้วบ่
ยังบ่ได้พากันกิน ยังบ่ได้พากันกินซ้ำมื้อนี้ข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กิน
เออ
พากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็แล้วบ่ได้พากันกินเล้ยป้อนแต่ผู้น้อยเพิ่นนี่
เลย โอ อื้อหือที่ว่าบ่อนมาอยู่นี่แมันบ่อน ของพี่น้องบ่
มา
บ่บ่แม่นพี่น้องเลยของชาวบ้านนี่แหละอยู่น้ำเพิ่น
พี่น้องนะพี่น้องก็แบบว่าอัน อื่นๆมันไกลแล้วก็แม่น หัวทำตีนกันเนาะ
โอ
เอ้ย้น้องบะเคบะคา
แบบ
ของเขาอยู่น้ำมัน
นี่
เพื่อนอันหลังใกล้ๆน่ะก็เพื่อนไอ้น้องก็แท้แหละฮะเพิ่นบ่ถือกัน
ว่าไง บริการกับเจ้าบ่
โดยแม่นบ่ถือกัน
โอ้แสดงว่าดินที่ดินนี่แม่นที่ดินเจ้าเองเนาะดินในหันเนาะ
เป็นดินเนาะ
โดย ดินเพิ่นเป็นดินมูลแต่ตะกี้พุ่นแหละ
ดินเองนะ ดินมูลแต่พ่อแต่แม่ตะกี้ได้ดินนี่
โอ้
เป็นนี่เลย ปุ๊บน่ะบัดนี้คือมันว่าบ่ปุ้งห้องน้ำใช่กะสินั่นอยู่ มันห้องน้ำเลยเพิ่นครึ่งน้ำไปพุ่นเพิ่นบัดสิเอาบัด เพิ่นบ่ได้อยู่ดีมูลเลยเพิ่นว่าเพิ่นชื่อนะ
อืม แม่นบ่
อืมแต่นี่ เพิ่นยังไล่นี่อยู่กูมื้อบ่ได้อยากรู้อยู่นี่ก็ได้
ไล่บ่ได้แล้วแม่เฒ่าไอ้ดินมูลเจ้าเนาะ
อืม ไหนมาเพิ่นพ่อแม่ก็ตายกับ
โดย
เออ
เขาเน่ากับขาผู้แม่นี่แหละ
แม่นบ่พ่อแม่อยู่น้ำเจ้าบ่แต่ก่อน
อืม อันนี้ข่อยในตะกี้นะแต่คนนะ
อ๋อ
ใช่สิมีไงเอ้ยน้องไม่จีนั่นแต่ใจสิขาดได้ก็เอิ้นขึ้นมาเบิ่งเขาบ่มา
โดยโดยโดย
นั่นแหละ
เออเคยทางเบาลินี่ก็เห็นแต่ทางช่องบ่าวไซเพิ่นลงมันยังบ่ได้เคยเห็นจักเทื่อนะ
โดย
อืม
ก็เลยให้บ่าวไซเพิ่นพามาในมื้อนี้
โดย
โอ้ก็มีแต่ว่าท่าแต่เฮือนแล้วเนาะ
อืม
โดย
น้ำในเด้ถ้าเจ้าใส่ในใช่จ้ะ
น้ำในก็พากันไป
ใช่เป็นทางให้แน่น่ะ
ตรงเพิ่นทางให้นั่นแหละ
อืม โอ
เป็นทางให้แล้ว
ผู้ใหญ่เพิ่นทาง้ให้นะ
สูบเอาบ่
โดยสูบเอา
จูบเอา
อืม
แบบว่าพื้นไผ่ก็บ่มีนะ
พื้นพื้นไผ่ก็บ่มีนะอยู่ในเฮือนน่ะ
อืม พื้นไผ่ก็บ่ได้
โดย โอเคโอเค
มันเถื่อใต้แต่เทียนเนี่ย
โดย
อืมใต้แต่เทียน
อืมใต้เทียนบัดยามกินข้าวกินน้ำนะ
โดย
มันสิหุ่งบ่ล่ะ
ก็บ่หุ่งไรกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนลงลานให้แล้วก็
เออ
มีโคมหัวเดียวนะพอใต้ค่ะ
โอ้โดยโดย
อืม พื้นไผ่ก็ยังบ่มีครบบ่มีสิแล้วมันถูกมันยาก
เอามา
เรื่อง
น้องน้ำนี่ชื่อเพิ่นน้ำเพชรบ่หรือว่าน้อง
โดยชื่อเพิ่นชื่อน้องน้ำเพชร
โดย อ๋อ น้ำเพชร
โดย
โอ้มื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้อง
โดย
เดี๋ยวบ่าวโอลิสิเอาเงินให้น้องน้ำเพชรไว้ลงโรงเรียนก่อน
อืม นั่น
นี่ นี่เด้อบ่าวโอลิสิเอาเงินให้ไว้ลงโรงเรียน นะนี่ล่ะ
โดย
น้องมาเด้อ เลยไว้ลงโรงเรียน
โดย
เอาเดี๋ยวบ่าวโอลิก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งกำลังใจถ้า
โดย
ท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือเพิ่นเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อบ่าวโอลิมาได้เด้อพี่น้อง ฮะ นึ่งข้าวกันแล้วก็นึ่งอยู่นี่แหละพี่น้องนี่
ที่แล้วเอาอย่างแอมเอาไป
โอ้บ้านโคกก็บ่คิดว่าสิมีคนทุกข์ยากเด้พี่น้องแต่ว่าก็มีเนาะ บ้านโคกก็มีคนทุกข์ยากกัน บ้านใดก็มีเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เทือนชาลานแป้นแล้วก็มากแล้วมันอยู่นี้ในเครือใกล้แต่ว่าบ่ถือกันกับ พี่น้องตัวเองแท้ๆว่าซั่น โอ้ย ยังบ่ได้รีวิวรถเบาแอทำเราได้รถใหม่เด้ อ่า โอเคพี่น้อง อ้าวบ่าวไซอัน มีแต่ว่ายังขาดหลายอันเนาะ
แม่นยังหลายอยู่
หลายอยู่
แม่นเพราะว่าอันที่เฮ็ดนี่ก็มีแต่ตั้งเสาแล้วก็ ต่อขึ้นแล้วก็มุงสังกะสีแล้วก็ปูพื้น
โอ้ ไม่มุงไม่ยังมีหมดแล้วเนาะ
แป้นพื้นนะ
ไม่ตัดหลังเลย
ไม้อันนั้นก็เป็นไม้พวกที่เอิ้นว่าคือข่าวนะคางอิหยังนะมีครบแล้ว
อ๋อ เหลือแต่
แต่ว่าไม้เส้นตีแป้นผานี่ยังอยู่
เหลือแต่ไม่เส้นเนาะ
แม่นไม้เส้นตีแป้นผาแล้วก็ฟองเยี่ยมก็ยังแล้วก็แป้นผาก็ยัง แต่ว่าถ้าเป็นข้างล่างก็เป็นกอบ่พวกกอเป็นกอข้างล่างแล้วก็เป็น ประตูหน้าต่างหยังยังเบิดข้างล่างอะนะ
เออโอเคโอเคโอเค
แม่น ขนาดขั้นไหลขึ้นเทือนยังทันได้เลยเดี๋ยวนี้
อ่ะ เออยังขาดหลายอัน
แม่นแต่ก็ใช่ขั้นไหลเก้าแล้วนะกายขึ้นก่อน
ก็ถือว่า แมนก็ถือว่ายังขาดหลายอันเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อาศัยขอดินเพิ่นอยู่ซื่อเนาะ
แม่น แม่นแม่น
โอ
แต่ยัง้ว่าให้หลายๆคนมาซอยกันแน่ก็
โอ้ดีเนาะ
เพื่อเพื่อนะเพื่อได้ช่วยกัน
โอเคพี่น้องเอ้ยก็ตามที่บ่าวไซบอกว่ายังขาดหลายอันขาดหลายอันหลายแนวเนาะ พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านโคกเองนี่แหละอยู่บ้านโคกบ้านบ่าวไซ แท้ๆนี่แหละแต่ว่าก็ยังมีคนทุกข์ยากเนาะ ก็ถ้าท่านใดอยากช่วยเหลือก็สามารถติดต่อทางบ่าวโอลีได้หรือว่าทาง ทีมงานของพวกเฮานี่แหละพี่น้อง ก็สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาเด้อพี่น้องเด้อสมทบกันเข้ามา ก็ขอให้ ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงและอวยพรใจให้ทุกท่าน สุขกายสบายใจเด้อพี่น้องคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี